Happy birthday to you. Happy birthday. ไม่รู้อะ Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. ใกล้ๆกันหน่อยค่ะ Happy birthday to you. พี่วินอวยพรหน่อยได้ไหม
อาวุโสอวยพรหน่อย
ร่ำรวยร่ำรวยอ่ะแม่อีทอวยพรหน่อยค่ะ
ผอมๆนะ
อ่ะพี่ไบร์ทพี่ไบร์ทพี่ไบร์ทอวยพรน้องหน่อยค่ะ
ขอให้มีความสุขทุกวันเลยครับ
อ้ายจาพีค่ะ